สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ และก็โพสต์ข้อความ ที่เป็นเอกสารของราชการ โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เรียนอัยการพิเศษฝ่ายคดีเศรษฐกิจและทรัพยากร7ความเห็นทางคดี คดีนี้สอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว ทางคดีมีพยานหลักฐานพอฟ้องผู้ต้องหาที่1และที่2จึงเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาที่1และ2ตามฐานความผิด ป้าบุหลันยังได้โพสต์ข้อความที่ว่า มีภาษิตฝรั่งเศสกล่าวไว้ว่าอาภรณ์นุ่งห่มไม่ได้ทำให้ใครเป็นนักบวช อีฉันว่าภาษิตฉบับกกอกคือใส่แว่นไม่ได้ทำให้เป็นนักปราชญ์ยังคงเป็นหมูสามชั้นสกปรกตามเดิมนั่นแหละ อย่ามานั่งไหลขู่ฟ้องเจ้าทุกข์อย่าเห่าฟ้องเลยจะได้รู้ว่าข้อเท็จจริงคดีธรรมศาลาเป็นอย่างไรเมื่อคุณเมียคุณไปเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาไว้ ยังไง มีทั้งบัตรประชาชนของทนายปะทิวเสียด้วยซ้ำ คุณโชคดีรอดมาได้เป็นปีเพราะการโยกย้ายทำให้สำนวนตกหล่นไม่มีการติดตามแต่ความโชคร้ายมันเริ่มขึ้นเมื่อคุณตามพระมาก่อติดหากินกับจำเลย และร้ายยิ่งขึ้นเมื่อคุณกับจำเลยพากันลามปามทนาย เราถึงเข้ามารับผลักดันให้มือกฎหมายเอาผิดคนโกงให้ได้ ให้เหยื่อความฉ้อฉล ได้รับความเป็นธรรม ทุกแชทในกลุ่มไลน์บ้านแชร์ร่ำรวยได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียด ทุกคลิปที่อวดรวยมีเงินทองซื้อบ้านซื้อรถได้รับการยื่นประกอบเข้าในสำนวนพิสูจน์เจตนาฉ้อโกงเพราะผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าตนพร้อมจะชดใช้แต่จนใจที่ไม่มีเงิน ไม่มีแต่อวดรถหรูไม่มีแต่อวดแจกอังเปาเมียครึ่งล้านใช่หรือไม่ทั้งหมดมันมัดตัวคุณสองผัวเมียเอง อย่าเห่าอย่าขู่เก็บน้ำลายโสโครกไว้อธิบายกับอัยการดีกว่า อย่าข่มขู่จะฟ้องเจ้าทุกข์ธรรมศาลาไม่งั้นจะมีสายปริศนาโทรเร่งคดีที่สภ.ท่าตะเกียบ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าหมูโสโครกยังเสือกเห่าได้กันอีกร้องอุดอูดก็น่าพอละมั้ง มีข่าวว่าสำนวนประมาณ100 กว่าหน้ากระดาษ นี่พอจะแน่นหนาไหมคะคุณหลัน หมูทอดน้ำปลาต่อค่ะชอบชอบ มีชนักติดหลังก็ยังซา เป็นหนี้ไม่ยอมชดใช้แต่ซื้อเกิบแพงๆอวด FC รวยเพราะโกง ป้ายานจัดให้บานตะไทยเลย เต้เต้ยังหนีหัวซุกหัวซุนมาแล้ว อ้วนกับเมียคงต้องคิดหนักแล้วล่ะค่ะ ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ตลกมากตัวเองมีประวัติอาชญากรรมแต่ไปให้การว่าไม่เคยต้องคดีมาก่อน จะโดนอีกสบอขาหมูเน่า คนรักลุงแต่ละคนสภาพไม่ต่างจากลุงเลย กฎแรงดึงดูดมันใช้ได้จริงๆมีเงินอวดรวยซื้อรองเท้าหรูมาอวดเพราะโกงแชร์เขามาสินะ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบัวหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์คลิป จากประเด็นที่มอดออกมาพูดถึงบ้านของตาชาญ สาเหตุที่สร้างยังไม่เสร็จ โดยมอดอบอกว่าได้เห็นในไลฟ์สดของป้าแตนมีคนถามว่า บ้านตาชาญยังไม่มาหรอทั้งที่กำหนดมาวันนี้เขาบอกว่า เสร็จประมาณวันที่6วันที่7แต่ทางนี้ได้คุยกับพี่เขาว่าเป็นยังไงบ้างช่วงวันที่3ที่4เพราะว่ามันใกล้แล้วพี่เขาก็บอกว่าช่วงนี้ก็ฝนตกพายุเข้าฝนตกทุกวัน ช่างก็เลยไม่ได้มาทำงานพายุเข้ามาเป็นอาทิตย์แล้ว คือถ้าใครเห็นตรงที่บ้านของตาชาญ ช่างเขาสร้างก็คือกลางแจ้ง ไม่ได้มีอะไรบังเขาก็แบบว่าไม่ได้มาทำงานต่อกันช่างเขาก็บอกว่าถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะเร่งให้ ก็คือสาเหตุที่บ้านตาชาญสร้างยังไม่เสร็จ จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า เป็นเรื่องตลกตาชาญพ่อเต็นหรือพ่อของมอดอ ถึงต้องรอสองคนนี้มาตอบเรื่องบ้านของตาชาญ แตนปากเก่งฉะกับ FC ได้ทุกไลฟ์ บ่อยากเว้าแต่พามตะเบงเสียงใส่มากี่ครั้งแล้ว ยกหูถามข่าวเรื่องบ้านของพ่อตัวเองไม่ได้หรือเอาตรงๆบ้านส่งช้าเพราะบ้านยังไม่เสร็จ หรือฐานรอรับบ้านยังไม่ได้สร้าง ไม่รู้จะเอาไว้ไหนโปรเจกต์วังเยี่ยมได้แค่ส้วมขี้สองส้วมแล้วก็หยุดพับกลับมาทำออฟฟิศต่อมาทุบมาทำกกอกต่อที่วังเยี่ยม ยังไม่ทำที่รองรับบ้านของตาชาญเพอเผอทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ล้วนๆไม่มีการสั่งการทำการซื้ออะไรเลยแบบเดียวกับบ้านไม้ใหญ่4 ล้าน 4ที่นหีทำทีไปจองไว้ให้เป็นบ้านพัก ของทีมทนายนั่นแหละ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ปากแดงๆไว้ใจได้กะ หน้าขาวๆไว้ใจได้กา คอยดูต่อไปนะ ขี้โม้ยกกวน เวลาจะใช้ตาชาญเป็นเครื่องมือเท่ากับพ่อของเจน เวลาตาชาญหมดประโยชน์เท่ากับไม่ใช่ธุระของตู่ บ้านน็อกดาวทิพย์ฮ่าฮ่าฮ่า แรกๆช่องนี้ทำคลิปกระหน่ำ พวยจิหาย พอกระแสดีเกาะไข่ทันทีเพื่อยอดวิวแท้ๆ คอนเทนต์นี้ให้ FC โอนค่าบ้านค่าแอร์ตัวใหม่ คุ้มแล้วครับ ฝ่ายสร้างภาพกำลังคิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไรต่อดี นั่งโกหกทั้งที่รู้ความจริงแล้วหรือเปล่า คนเราก็ทำไปได้เนาะน่าตลกจริงๆชอบออกมาหาข้ออ้างไม่เบื่ออีกหรอมุมนี้วนเวียนเล่นบทนี้มาจะ2 ปีแล้ว คนเขารู้ทันหมดแล้ว นอกเสียจากคนที่บริโภคยาเป็นอาหารที่ยังไม่ลืมตาอ้าปาก ออกมาจากวงเวียนศาลาคนเศร้าสักที ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ ถ้ามีอะไรสองคนนี้แหละ ผัวลงเมียพูด นี่แหละฉบับของเขา เนิบเนิบนิ่มนิ่มปากหวาน เหมือนไม่มีอะไร หลอกแต่ตัวเองไปวันๆ ความจริงจะไม่เปิดออกมาจากภายนอก มาเกาะจำเลยสองคนผัวเมียทำไม พากันมารุมถ่ายคลิป โอ้ย เห็นแล้ว ศักดิ์ศรีหายไปไหนหมด ยกยอจำเลยเกิน ศักดิ์ศรีหมดเลยนะ คนเรา คลิปนี้ดูกังวล หันจ้องตากันบ่อย ประหม่ากลัวผิดคิว บางคนก็น้ำนิ่งไหลลึก จนสุดจะหยั่งจังเลยค่ะ จุดจบคนประเภทนี้ไม่เคยดีสักราย ไม่ละอายเลยเห็นหน้าแล้วจะอ้วก ไม่มีทางไปโดนกระแส ต่อว่าแรงแค่ไหนก็ทน ทำคอนเทนต์สนับสนุนกับจำเลยคดีเด็กที่เสียชีวิต สั่งนำเข้าจากแอฟริกาใต้เดี๋ยวก็มา ฝนมันจะตกอะไร 24 ชั่วโมง ช่างมีจริง กางผ้าใบทำก็ได้ ไม่ใช่หยุดงานแบบนี้